ฮัลโหลทุกคนแม่หมอโยโย่ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นในเรื่องของหัวข้อที่มีชื่อว่าไม่มีเซนส์จะเป็นนักพยากรณ์ได้ไหมนะโยก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง ในมุมมองและประสบการณ์ตรงของโยเองนะคะที่เคยคิดกับตัวเองเหมือนแบบนี้เหมือนกันว่าถ้าไม่มีเซนส์อะดูได้ไหมล่ะให้คนอื่นได้ไหมหรือเป็นนักพยากรณ์ได้ไหมเนาะ และโยอยากจะบอกว่าในคลิปนี้ที่โยจะแชร์ โยไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด แล้วทุกคนน่ะจะต้องคิดเหมือนโยไม่ใช่นะ โยให้ข้อมูลเพื่อนๆน่ะเอาไปคิดเพื่อจะได้เห็นในอีกมุมมองหนึ่งจากผู้ที่มีประสบการณ์ละกันนะคะแนะนำตัวก่อนแม่หมอโยโย่นะคะเป็นนักพยากรณ์ไพ่พรหมยาน Oracle ยิปซีแล้วแต่ว่าจะหยิบไพ่ไหนมาทำนายแล้วนะส่วนศาสตร์ตัวเลขนั้นยังไม่เปิดตัวแต่เป็นศาสตร์ที่ศึกษาก่อน เรียนดูไพ่นะคะ จะมีในอนาคตนะคะ ทีเนี้ยเรื่องที่โยอยากจะแชร์ในวันนี้ บอกได้เลยว่าอ่า ไม่ต้องดราม่าเนาะไม่อยากให้ดราม่าแล้วก็ไม่อยากให้คิดว่าเป็นครูบาอาจารย์ยังไงอย่างนั้นนะคะเล่าจากความ รู้ได้หมายจำเก็บมาจากประสบการณ์ตรงของตัวเองละกันเข้าเรื่องกันเลยค่ะ สำหรับว่าใครๆที่อยากเป็นนักพยากรณ์แล้วมีความรู้สึกว่า เออไม่มีเซนส์ล่ะเป็นได้ไหม โยอยากอธิบายให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้ค่ะว่าการที่เรามีข้อสงสัยเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นเพราะว่า เราไปเห็นคนประเภทหนึ่งนะคะ ขอยกตัวอย่างคนสองประเภทนะคนประเภทหนึ่งเนี่ยก็คือเขามีสัญญาและต้องการที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้เลย ของเก่าของเดิมติดตัวมาหรือแม้กระทั่งบนบานศาลกล่าวมีข้อต่อรองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งตายแล้วฟื้น นะของเก่ากลับมาจะอยู่ในหมวดแรกคือหมวดค่อนข้างที่จะมาโดยตรงสายตรงนะคะ ข้อต่อมาประเภทต่อมาก็คือ ประเภทที่มีความชื่นชอบ ส่วนตัว และต้องการที่จะศึกษาเช่นอาจจะชอบดูดวง แล้วเสียเงินดูดวงเยอะมากเกินไปก็เลยอยากจะดูเองนู่นนี่นั่นยังไงก็แล้วแต่ นะคะ เป็น เป็นสองประเภทหลักๆแล้วกัน และการที่มีคำถามในคลิปนี้ขึ้นมาเป็นเพราะว่าคนประเภทที่สองอ่ะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนประเภทแรก นะ อันดับแรกโยอยากจะบอกว่าการที่อยากจะเป็นนักพยากรณ์อะ ใดๆก็ตามศาสตร์ใดก็ตามเราต้องเลิกที่จะเปรียบเทียบกับทุกคนบนจักรวาลนี้ก่อน เลิกเปรียบเทียบเลยค่ะ เพราะศาสตร์นี้โหราศาสตร์ทุกๆแขนงมีตำรา มีสถาบันสอนมีคนสอนแสดงว่ามันก็เหมาะกับคนที่อยากจะเรียนคนที่อยากศึกษาหาความรู้และศาสตร์นี้ก็ไม่ต่างจากการที่คนคนหนึ่งอยากจะเป็นพยาบาล และไปเข้าสถาบันวิทยาลัยพยาบาลเพื่อจะเรียนพยาบาลแล้วจบไปทำงานพยาบาล ถูกไหม เราก็อยากเป็นนักพยากรณ์เราก็ต้องเรียนและศึกษา เรื่องของศาสตร์พยากรณ์เพื่อที่จะเป็นนักพยากรณ์ไม่ว่าจะให้ตัวเองหรือรับพยากรณ์เราก็ต้องเรียนถูกไหม เออ นี่ค่ะคือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจ อันดับแรกที่จะบอกก็คือเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนกลุ่มแรกก่อนนะคะ เพราะ ในเรื่องลึกกว่านี้มันก็ขอยกไปคลิปต่อๆไปละกันเอาข้อนี้ก่อน และข้อต่อมาโยอยากจะให้ทุกคนนะเข้าใจคำว่าหัวใจของการเป็นนักพยากรณ์ หัวใจของการเป็นนักพยากรณ์ไม่ใช่ว่ามีเซนส์หรือไม่มีเซนส์ หัวใจของนักพยากรณ์คือเราเป็นคนที่สามารถชี้นำคนอื่น ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ได้ไหม เรามีความหวังดีมีความรักต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือเปล่า นี่คือหัวใจของการเป็นนักพยากรณ์ ไม่ใช่มีเซนส์หรือไม่มีเซนส์ หัวใจของคุณคือคุณรักที่จะชี้นำคนอื่นให้เขามีชีวิตดีขึ้นได้ไหม ถ้าคุณตอบตัวเองได้ว่ากูมีเรื่องนี้ คุณเป็นนักพยากรณ์ได้ จะไปเรียนกับใครก็ไป นี่คือหัวใจหลักๆเมื่อไหร่ที่คุณเข้าถึงหัวใจตรงนี้คุณจะไม่มีคำถามเลยว่า มีเซนส์หรือไม่มีเซนส์เป็นได้ไหมหรือเป็นไม่ได้คุณจะไม่มีคำถาม เคลียร์แล้วนะ ทีเนี้ย จะเล่าให้ฟังว่าแล้วเซนส์น่ะ ที่ประสบการณ์ที่โยศึกษาไพ่มาเนี่ยมันมาจากไหน ข้อแรกเลยสำคัญที่สุดของคนกลุ่มที่สอง ข้อแรกก็คือว่าคุณต้องมีครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ในตรงเนี้ย ไม่จำเป็นจะต้องบางคนน่ะมันก็กึ่งๆนะบางคนมันจะกึ่งสองทางไงครูบาอาจารย์น่ะไม่จำเป็นจะต้องเป็นมนุษย์ จะเป็นครูบาอาจารย์ทิพย์ก็ได้เพราะบางคนน่ะจะมาทางนี้ซะส่วนใหญ่ก็คือเหมือนแบบ เออ เป็นครูบาอาจารย์ทิพย์ที่มาสอนในฝัน มาสอนจากจิตสื่อจิตสอน ข้อแรกเลยนะ มีครูบาอาจารย์ค่ะเพราะว่าศาสตร์เนี้ยถ้าจะให้มุมมอง ลึกกว่านี้มันก็มีเรื่องที่ลึกกว่านี้ด้วยการมีครูบาอาจารย์น่ะดีกว่าไม่มี คนเราจะได้รู้ว่าท่านเป็นใครศาสตร์เนี้ยใครสอนท่านให้เรามานู่นนี่นั่น เรามีครูบาอาจารย์เราจะได้อุ่นใจแรงครูมีจริงข้อแรกเลยเซนส์จากการมีครูบาอาจารย์ไม่งั้นคนในโบราณในอดีตอ่ะเขาจะออกเดินทางเพื่อตามหาครูบาอาจารย์ทำไมถ้านั่งเรียนอ่าน แล้วเฉยๆนู่นนี่นั่นได้เดี๋ยวโยจะยกประเด็นครูบาอาจารย์ขึ้นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเอาข้อแรกก่อนครูบาอาจารย์คุณต้องมีค่ะ ข้อที่สองสิ่งที่สำคัญมากๆเลยกับการเรียนคือประสบการณ์ เซนส์สัมผัสมาจากประสบการณ์เซนส์สัมผัสมาจากการเรียนการศึกษาการเก็บเคส คุณจะรู้จักจริตไพ่เพราะจริตไพ่เนี่ยเหมือนกันสองตำรับเนี่ยเหมือนกันแต่จริตเขาไม่เหมือนกันนะ เออ มันมาจากประสบการณ์ค่ะเก็บเคสไหมลงสนามเยอะไหมเก็บชั่วโมงบินเยอะไหม นะคะ กดติดตามกันไว้เพื่อคุณจะได้ไขข้อข้องใจไปทีละเปาะทีละเปาะเพราะคลิปนี้เล่าทุกอย่างไม่หมด นะไปละหนึ่งครูบาอาจารย์สองประสบการณ์สาม เซนส์มาจากการปฏิบัติธรรมการเดินเส้นทางนี้บอกตรงๆว่ามันเลี่ยงไม่ได้ที่คุณจะทำบุญตลอดปฏิบัติตลอด นะเพราะเป็นหนทางที่คุณเลือกแล้วคุณต้องทำการที่คุณอยู่ในศีลคือการที่คุณน่ะเป็นคนปกติถูกไหมศีลหมายความว่าปกติ แล้วการที่เราอ่ะจะไปชี้นำเพื่อนมนุษย์ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ถ้าภูมิธรรมเราไม่เราไม่สูงกว่าภูมิธรรมเราไม่ถึง เราจะไปชี้นำคนอื่นได้ยังไง ถูกไหม เออคุณงามความดีบุญบารมีเราก็ต้องสร้างเราต้องศึกษา บอกได้เลยว่าการเป็นนักพยากรณ์เนี่ย หลายๆคนที่ ที่เข้ามาเส้นทางนะคะตรงนี้จะรู้ดีว่า มันมันเปลี่ยนชีวิต เราเหมือนกันนะ เออเปลี่ยนชีวิตเราให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะคุณเลือกเองการเดินทางเนี้ยอย่าจะหยุดทำบุญก็ไม่ได้หยุดปฏิบัติก็ไม่ได้ หยุดแบบว่าเขาเรียกอะไรทำคุณงามความดีไม่ได้ อืม เมื่อไหร่แล้วที่คุณ ไม่มีเรื่องพวกเนี้ย คุณก็จะเห็นว่าเป็นนักพยากรณ์เป็นหมอดูที่หลอกเงินคน กินคนแล้วก็จากสายขาวก็จะไปสายดำ เห็นไหม เพราะอะไร เพราะไม่มีศีล เพราะไม่ปฏิบัติธรรม เพราะไม่รู้ซึ้งถึงคนงามความดี ของทุกอย่างอ่ะ มันมีสองด้านเสมอ การปฏิบัติเนี่ยมันทำให้เราทำให้เราอยู่ในด้านที่สว่าง ด้านที่ดี นะคะ กี่ข้อแล้ว ครูบาอาจารย์ประสบการณ์การปฏิบัติ การทำบุญ สามข้อหลักๆเลย เซนส์เนี่ยจะมาโดยคนกลุ่มที่มีความสงสัยในเรื่องนี้นะ โยขอเน้นในเรื่องของการ ประสบการณ์ นะ ที่จะต้องลงมือแล้วหยุดสงสัยในคำถาม ในหัวตัวเองทุกๆอย่าง เรียน เก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเคสและต้องเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ เชื่อมั่นในคุณงามความดี เห็นไหม มันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกันหมดเลย ถูกไหม ที่พูดมาทั้งหมดนะ มันเกี่ยว มันเชื่อมโยงกัน ต้องเชื่อมั่นในตัว เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ และเชื่อมั่นในวิชาความรู้ที่ตัวเองมี แล้วทีเนี้ย คุณจะเข้าใจในสิ่งที่ คุณเองก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่าทำไม เหมือนหน้าไพ่เนี่ย ยกตัวอย่างขึ้นมา เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะขึ้นมา คอนเซปต์ไพ่ แบบหนึ่ง แต่จิต อ่านได้อีกแบบหนึ่ง อยากจะบอกว่าสิ่งที่ชนะคือจิต จิตแม่นมาก จิตแม่นกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาแนวทางที่โยแนะนำวันนี้ ไปทำ คุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่โยหมายถึงมันหมายความว่าอะไร นะ จิตของเราเนี่ย เซนส์มันจะมาเองนะคะ ครูบาอาจารย์ถ้าคุณมีสามอย่างที่โยพูดเนี่ย ครบ เซนส์ของคุณที่คุณโหยหามา และที่คุณเปรียบเทียบกับคนประเภทแรกอะ่ะ เดี๋ยวมันจะมาเองแล้วคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่า อยู่ดีปากพูดไป อยู่ดีแนะนำไปได้ นี่แหละค่ะ ขอให้คุณอยู่ใน คอนเซปต์ที่โยบอกไปในวันนี้คุณจะเข้าใจด้วยตัวคุณเอง และหลังจากที่ฟังคลิปนี้ไป ไม่ต้อง ไปถามใครแล้ว ไม่ต้องไปโพสต์ถามใครเลย นะ ทำอย่างที่บอกแล้วจะรู้ได้ด้วยตัวเอง นะคะ วันนี้โยคิดว่าข้อมูลที่ให้อ่ะมันน่าจะเพียงพอสำหรับ หัวข้อในคลิปนี้ ใดๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หรือ Super Thanks Super Thanks ให้ดิฉันด้วยนะคะ สำหรับคนที่สนใจเปิดไพ่ส่วนตัวกับโยนะคะ Line แอดใต้คลิปเพจหรือว่า Instagram ได้หมดเลยนะสามารถติดต่อมาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากจริงๆค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของโยช่องของโยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะอยากรู้คำถามไหนฝากใต้คลิปได้ค่ะจะได้เอามาเป็นคอนเทนต์เพื่อบอกกับเพื่อนๆ ที่มีความสงสัยในการเป็นนักพยากรณ์ได้อีกนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ